เปิดเป็นเก่าเบาว่าสาธุบารมีสูงเกิงสยามยามนี้ ไอ้เฮาดีกว่าประเทศอื่น ยามพระองค์เสด็จย้ายเทพดาทั้งหลายให้ได้ตุ้มได้ตอม ราษฎรได้หักหอมความตั้งย่อยกยองสลองนอง ทรงพระพร นี่พรมาขอพรเบื้องบนบอนนี่พรมาขอพรเบื้องบนมาย่อเมื่อแล้วบักกันบอกเราองค์ราชันแก่นเจ้าขอให้อยู่กระเสริมขอพ่อเจ้าเน่าอยู่ให้อยู่เย็นจะมีหอน
ก็ได้ดูขบวนหลายๆขบวนไปแล้วนะครับ ทางรายการที่ผ่านมา ขบวนที่ได้รางวัลที่1นะครับผมก็ถือว่าเป็นขบวนของชุมชนหอกล่องนะครับได้เงินรางวัล 40,000 บาทไปนะครับส่วนที่2นะครับที่2ก็จะเป็นชุมชนป่าหลวงนะครับผมได้เงินรางวัลไป 30,000 บาทด้วยกันนะครับผมพร้อมถ้วยรางวัลนะส่วนอันดับที่3นะครับได้แก่ชุมชนเนินหงทองนะครับได้รับรางวัลไปครับ 20,000 บาทนะครับผมก็ถือว่าครบถ้วนนะครับส่วนรางวัลปลอบใจก็เป็นคุ้มชุมชนป่าพร้าวนะครับได้ไป 10,000 บาทนะครับนี่ก็เป็น4รางวัลใหญ่ๆนะครับที่ นำมาบอกให้กับท่านสมาชิกให้ได้ทราบกันนะครับปีนี้ก็เป็นชุมชนหอกล่องนะครับที่ชนะเลิศไปนะครับก็ถือว่าเป็นขบวนที่สวยงามและก็น่าชมมากนะครับก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีนะครับในช่วงนี้ก็มีการจุดบั้งไฟตามจุดต่างๆกันนะครับใครที่ชื่นชอบครับการ ดูบั้งไฟขึ้นสู่ที่สูงนะครับผมแล้วก็ ชอบจะเชียร์กันนะครับก็เรียนเชิญเลยครับไปเล่นบั้งไฟกันได้ก็ช่วงนี้กำลังแบบเฮฮาปาร์ตี้กันเลยนะครับผมส่วนฟุตบอลยูโรก็มาเตะแล้วในช่วงนี้นะครับก็ต้องบอกนิดนึงนะครับเราไม่ได้วิเคราะห์วิจารณ์ทุกวันนะครับเพราะว่า เรามีรายการอะไรต่างๆที่จะนำเสนอเนี่ยเยอะจริงๆนะครับจะวิเคราะห์ทุกวันก็ มันจะทำให้แผนผังรายการมันเสียรูปขบวนไปแล้วก็แฟนๆก็ คงจะอาจจะติดตามรายการอื่นๆอยู่นะครับถ้ามาวิเคราะห์วิจารณ์ทุกวันมันก็จะกระไรอยู่ก็ติดตามทุกๆวันอาทิตย์ละกันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกฟุตบอลยูโร 2012 นะครับที่จัดขึ้นในประเทศ UK หรือว่าโปแลนด์ให้ได้ชมได้เชียร์กันนะครับก็ติดตามพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทางรายการ Big Game นะครับผมก็คืนนี้เชียร์ฟุตบอลยูโรให้สนุกแล้วกันนะครับวันหนึ่งก็มี2คู่นะให้ได้เชียร์กันมันๆเลยนะวันศุกร์ก็รู้ไปแล้วนะวิธีการเปิดสนามนะครับผมระหว่างคู่โปแลนด์นะครับแล้วก็กรีซนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่คือ รัสเซียเจอกับเช็กนะครับผลเป็นไงสมาชิกทุกท่านคงจะทราบผลไปแล้วคืนนี้ก็เชียร์กันต่อแล้วกันนะครับส่วนวันอาทิตย์ก็ไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์กันได้นะครับผมทางรายการ Big Game นะครับสำหรับนี้ผมก็ทีมงานทุกๆคนครับหมดเวลาแล้วจริงๆครับไปก่อนครับสวัสดีครับผม